กฎหมายเป็นสิ่งที่บังคับใช้บุคคลในสังคมให้ปฏิบัติตาม ไม่ออกนอกลู่นอกทาง แต่ในบางประเทศก็มีกฎหมายที่ฟังดูแปลกๆ และแตกต่างไปจากกฎหมายที่เรารู้จัก วันนี้ hon hot จึงขอพาทุกท่านไปดูกันว่ามีกฎหมายอะไรที่แปลกๆ บนโลกนี้กันบ้างค่ะ เริ่มมาจากปี สองพันเจ็ด จีนได้ออกกฎหมายว่าการกลับชาติมาเกิดของพุทธศาสนาในทิเบตต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลจีน มิฉะนั้นการกลับชาติมาเกิดจะผิดกฎหมายค่ะ การสวมรองเท้าส้นสูงถูกห้ามในโบราณสถานหลายแห่งในประเทศกรีซ เหตุผลไม่ใช่เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ แต่รองเท้าส้นสูงที่เป็นส้นเข็มอาจสร้างความเสียหายกับพื้นโบราณสถานเหล่านี้ได้ค่ะ ในแอริโซนาห้ามให้ลานอนหลับในอ่างอาบน้ำ เหตุเนื่องมาจากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ มีลาตัวหนึ่งพบอ่างอาบน้ำที่ถูกทิ้งเอาไว้นอกบ้าน และมันก็ยึดเป็นที่นอนหลับ ตอนนั้นเองเขื่อนได้พังทลายลงจนเป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วม ลาก็ถูกน้ำพัดหายไป ผู้คนทั้งเมืองจึงออกตามหาลาเพื่อช่วยเหลือมัน สุดท้ายเสียทั้งเงินเสียทั้งกำลังคน ทางเมืองจึงตัดสินใจว่าลาไม่ควรนอนในอ่างอาบน้ำอีกต่อไปค่ะ ชายหาดบางแห่งในสเปนห้ามคนสร้างปราสาททรายขนาดใหญ่และมีความซับซ้อนเกินไป เพราะศิลปินอาจทำเพื่อรับเงินจากนักท่องเที่ยวค่ะ การขัดขวางงานแต่งงานในออสเตรเลียถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย คุณอาจถูกปรับถึง สามแสน บาท และจำคุกเป็นเวลา สอง ปีค่ะ ในเมืองลาปาส ประเทศโบลิเวีย ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเท่านั้นที่สามารถดื่มไวน์ในบาร์หรือร้านอาหาร กฎหมายนี้มีไว้เพื่อป้องกันสาวโสดไปเมาสุรากับชายอื่นที่ไม่ใช่สามีของตน นอกจากนี้ผู้ชายยังสามารถหย่ากับภรรยาได้ หากพบเห็นภรรยาไปดื่มในที่สาธารณะค่ะ ป้ายบิลบอร์ดถูกแบนในรัฐอลาสกา เมน เวอร์มอนต์ และฮาวาย เนื่องจากป้ายโฆษณาเหล่านี้เป็นการทำลายภูมิทัศน์ และนักธุรกิจท้องถิ่นก็เข้าใจว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ต่อพวกเขาจริงๆค่ะ การหยุดรถบนทางด่วนของเยอรมนีโดยไม่มีเหตุผลที่มากพอจะโดนปรับ ถึงแม้ว่าน้ำมันคุณจะหมดก็ตามค่ะ คุณไม่สามารถสวมชุดเกราะเข้ารัฐสภาอังกฤษได้ กฎหมายนี้มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ในรัชสมัยของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สองแห่งอังกฤษ และมีผลบังคับใช้มายังปัจจุบันค่ะ การเล่นมวยปล้ำกับหมีในแอฟริกาใต้ถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ซึ่งถือเป็นเรื่องแปลก เพราะนอกจากจะไม่มีใครไปสู้กับหมีอย่างเต็มใจแล้ว พวกหมีก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นตามธรรมชาติด้วยซ้ำไปค่ะ ในเมืองโอชวา ประเทศแคนาดา ห้ามคนปีนต้นไม้มาตั้งแต่ปี สองพันแปด กฎหมายระบุว่า ห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับต้นไม้ หรือส่วนหนึ่งของต้นไม้ที่ตั้งอยู่ในทรัพย์สินของรัฐบาล ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของพลเมืองค่ะ ในตูรินประเทศอิตาลีเคยมีกฎหมายที่ระบุว่า เจ้าของต้องพาสุนัขออกไปเดินเล่นวันละสามครั้ง กฎนี้เริ่มใช้ตั้งแต่ปี สองพันหก หนึ่งปีหลังจากที่กรุงโรมออกกฤษฎีกาว่า เจ้าของต้องพาสุนัขเดินเล่นอย่างน้อยวันละครั้ง ซึ่งถ้าคุณไม่ทำอาจเจอค่าปรับถึง หกร้อย เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ห้ามคนขายหรือนำเข้าหมากฝรั่งในสิงคโปร์ ส่วนการเคี้ยวหมากฝรั่งเคยถูกห้ามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ก่อนที่จะมีการผ่อนปรนให้เคี้ยวได้ในปี สองพันสี่ จุดเริ่มต้นของกฎหมายนี้มาจากการที่มีคนมือบอนเอาหมากฝรั่งไปติดไว้บนเซ็นเซอร์ประตูรถไฟ เอ็ม อาร์ ที จนทำให้ประตูไม่สามารถปิดได้ค่ะ นายจ้างในญี่ปุ่นอาจถูกปรับถ้าพนักงานมีน้ำหนักเกิน รัฐบาลญี่ปุ่นออกกฎหมายนี้ในปี สองพันแปด หากพนักงานที่มีอายุระหว่าง สี่สิบถึงเจ็ดสิบสี่ ปี มีรอบเอวเกิน สามสิบสามจุดห้า นิ้วในผู้ชาย และ สามสิบห้าจุดสี่ นิ้วในผู้หญิง นายจ้างอาจต้องจ่ายเงินเพิ่มในระบบการดูแลสุขภาพแห่งชาติค่ะ การบอกอนาคตเป็นเรื่องผิดกฎหมายในเมืองบัลติมอร์ รัฐแมริแลนด์ ทุกคนที่เรียกร้องหรือยอมรับค่าตอบแทนสำหรับการพยากรณ์โชคชะตา ไม่ว่าจะด้วยอุปกรณ์ใดๆ ถือว่ามีความผิดถูกปรับไม่เกิน ห้าร้อย เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีค่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปี สองพันสิบห้า การเต้นรำหลังเที่ยงคืนในญี่ปุ่นถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายค่ะ รัสเซีย เบลารุส และคาซัคสถาน ห้ามใส่ชุดชั้นในลูกไม้ โดยกฎนี้มาจากเสื้อผ้าที่สัมผัสผิวหนัง จะต้องมีผ้าฝ้ายอย่างน้อย หกเปอร์เซ็นต์ แต่ชุดชั้นในลายลูกไม้ส่วนใหญ่ มีผ้าฝ้ายน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลคือผ้าใยสังเคราะห์ไม่ดูดซับความชื้น และอาจทำให้เกิดปัญหาผิวได้ค่ะ สถานีวิทยุในแคนาดาต้องเล่นเพลงของศิลปินชาวแคนาดาเป็นสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรืออย่างน้อยต้องมีส่วนร่วมในการเขียนเพลง ผลิตเพลง หรือนำเสนอเพลงอย่างใดอย่างหนึ่ง ในส่วนโทรทัศน์ก็มีกฎหมายที่คล้ายกันคือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันค่ะ ในเมืองควิสแมน รัฐจอร์เจีย การปล่อยให้ไก่ข้ามถนนถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายค่ะ ในหลายประเทศเช่น กานา ไนจีเรีย โอมาน ซาอุดิอาระเบีย แอฟริกาใต้ แซมเบีย ตรินิแดด และประเทศแถบแคริบเบียน ห้ามให้พลเรือนสวมใส่เสื้อผ้าที่มีลายพรางเหมือนทหาร ห้ามลวดลายที่คล้ายทหารทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหมวก เสื้อ กางเกง หรือรองเท้าค่ะ